สวนเพอร์มาคัลเจอร์ เป็นสวนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และมีพืชผักนานาชนิด มีพื้นที่ประมาณ สองจุดห้า ไร่ ตั้งอยู่ที่ด้านข้างอาคารบวร ใกล้ๆทางเข้าหมู่บ้านราชธานีอโศก ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าสวนแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามาก่อน และเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์คำนึงนวลมณี ได้มามอบองค์ความรู้เรื่องของเพอร์มาคัลเจอร์ที่หมู่บ้านราชธานีอโศก และได้มีการริเริ่มดำเนินการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ว่างเปล่าข้างอาคารบวร โดยสร้างเป็นสวนเพอร์มาคัลเจอร์ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ โดยในการสร้างนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นชาวชุมชน นักเรียน และนักบวช มาช่วยกันร่วมโฮมแฮงสร้างเพอร์มาคัลเจอร์ ก่อให้เกิดเพอร์มาคัลเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะ ปัจจุบันสวนแห่งนี้นะคะ ก็ได้สร้างผลผลิตมากมายให้กับชาวชุมชนตลอดทั้งปี เรียกได้ว่าเป็นอีกแหล่งสำคัญในการผลิตอาหารให้กับชาวชุมชนเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งสวนแห่งนี้ได้รับการดูแลโดยผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง ทุกคนเชื่อไหมล่ะคะ ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะสามารถสร้างอาหารให้กับคนนับร้อยได้ น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้กันเลยค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ชื่อแม่เปลี่ยน แต่ชื่อที่พ่อท่านตั้งให้ก็ชื่อแสงสุข ถ้าเริ่มเริ่มแรก ชีวิตของของแม่เปลี่ยนนี่มาเพื่อเพื่อแม่ มาเพื่อแม่ เพราะเพราะพี่สาวเขาเอาแม่มาก่อนพอเขาเอาแม่มาเขาก็เหมือนว่าเอออยากขอร้องให้เรามาอยู่ด้วย แต่เป้าหมายจริงๆ ตัวแม่เปลี่ยนเองนู่น อยากไปภูผาสมัยก่อนนู่น แต่มันจับพลัดจับผลูมันก็เลยได้มาลงที่นี่ ว่ายินดีไหมมันก็ยินดีอยู่ ลักษณะของทำเลที่ตั้งของสวนของแม่เพียนนี่ก็จะทำเป็น เพอร์มาใหญ่กับเพอร์มาเล็ก ก็คือเป็นเป็นเป็นรูปแบบ แปลงเล็กคือเอาไว้ ปลูกพืชหมุนเวียน เพอร์มาใหญ่นี่มันจะมีสิบสองเพอร์มา ที่เราปลูกพืชเป็นเหมือนจะเป็นแบบว่าปลูกพืชประจำอ่ะหลักๆก็คือ ตะเภาโหระพาแมงลัก คือในครัวเราจะต้องใช้และทุกคนจะต้องใช้กินอยู่พวกนี้ แต่ช่วงหน้าหนาวเราก็จะลงนี่เตรียมลงแล้วเตรียมจะเตรียมแปลงลงกระเทียม แล้วส่วนเพอร์มาปีนี้เราก็ลงลงบุกแล้วก็ผสมผสานพืชอื่น แล้วก็มีตระกูลอื่นๆหลายอย่างเราจะไม่ทิ้งแต่แต่ในร่องข้างๆเพอร์มาใหญ่นี่เราจะลงเตย โหระพา รอบข้างถนนเราก็จะลงอีกคือจะมาให้ที่ดินมันว่าง เราก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้คือทุกสวน
ส่วนเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ย ถือว่าเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเหลือจากการก่อสร้าง กิ่งไม้ใบไม้ที่เป็นอินทรีย์วัตถุ มานำใช้ต่อให้เกิดประโยชน์ นับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าสวนเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ย นอกจากจะสร้างอาหารได้แล้ว ยังเกี่ยวโยงไปถึงหลักการสามอาชีพกู้ชาติของพ่อครูอีกด้วยนะคะ โดยได้ทั้งเรื่องของอาชีพขยะวิทยา คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอาชีพกสิกรรมไร้สารพิษ ที่เป็นการผลิตอาหารไร้สารพิษ เพื่อกินในชุมชน และแจกจ่ายผู้คนรอบข้างอีกด้วยค่ะ
ที่อยากฝากเนาะ การทำงานมันมันเป็นการ ตัว ตัวสำรองเป็นองค์ประกอบแต่องค์หลักๆแล้วก็คือการได้มาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองกับพ่อท่านชาตินี้เกิดมา พ่อท่านนำที่สิ่งที่เราไม่รู้กี่ชาติเราอาจจะไม่เคยมี ที่เราได้มาเจอชาตินี้เราไม่ผิดหวังเราจะพยายามเดินอาจจะเดินไม่ทันหมู่เราก็จะ ใช้แรงกายแรงใจของเรา ไปกับกับหมู่ให้ได้